สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับว่า Cimon PLC ตัวนี้นะครับ เขียนโปรแกรม Control Servo ง่ายแค่ไหนนะครับ ซึ่ง พี แอล ซี รุ่นนี้นะครับ จะสามารถ Control Servo ได้ สอง แกนนะครับ ถ้าเรามาดูที่ manual ของของ พี แอล ซี นะครับ นี้จะเป็น manual เกี่ยวกับการ Control Servo นะครับ Position Positioning Control นะครับตัวนี้ ก็จะ control ได้ทั้งหมด สอง แกนนะครับก็คือ แกน x แกน y นะครับสองแกนก็คือ pulse กับ direction นะครับ y สิบ y สิบ เป็น pulse แกนหนึ่งนะครับ แกน x แล้วก็ direction y สิบเอ็ด y สิบสอง ก็เป็น pulse ของแกน y นะครับ แล้วก็ y สิบสาม เป็น direction นะครับ แล้วก็ ตัว ขา home นะครับ prox home ก็อยู่ที่ x c นะครับสำหรับแกน x นะครับ แล้วก็ x e สำหรับแกน y นะครับ อันนี้ผมจะมาอธิบายให้ดูคร่าวๆนะครับว่าว่า ทำงานใช้งานง่ายหรือเปล่านะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เขียนแทบจะไม่ต้องเขียน ladder เลยครับ เขียนสั้นมากครับในตัวอย่างตัวนี้นะครับ ก็คือผมจะลองใช้โปรแกรม พี แอล ซี นะครับ อันดับแรกผมต่อนะครับ ต่อสายนะครับ เรียบร้อยนะครับ คือตาม ตามตามนี้นะครับ คือต่อ นะครับ ต่อ pin ตามนี้นะครับ เข้าตามนี้ของของ Delta นะครับไอ servo Delta ครับก็ servo ready เข้า เอ็กซ์ ศูนย์ home positioning home complete เข้า เอ็กซ์ หนึ่งนะครับ แล้วก็ position complete เข้า เอ็กซ์ สอง servo alarm เข้า เอ็กซ์ สามนะครับประมาณตามนี้นะครับ ผมต่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะยังไม่ลงรายละเอียดนะครับ จะทำให้ดูว่ามันง่ายแค่ไหนนะครับ ต่อตามนี้นะครับ เพานะครับ ก็ต่อตามนี้นะครับ อันนี้อันนี้เบรกนะตัวนี้เบรกเรารุ่นนี้ผมใช้ไม่มีเบรกด้วยนะครับ อ่า pulse direction ก็ต่อตามนี้นะครับ ขาสามห้าสามหกไปสามหกไอ้สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดนะไอ้สามห้าสามเจ็ดสามหก แล้ว สี่ เอส นะครับตอนนี้ตามนี้ อันนี้คือของฝั่ง พี แอล ซี นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับโปรแกรมนะครับเอาแบบง่ายๆคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวอย่างนี้ผมต่อเสร็จแล้วนะครับ ผมจะลองใช้พอต่อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะลองใช้ซอฟต์แวร์ของ Cimon ในการทดสอบ jog ดูนะครับ โดยไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ Delta ก็ได้นะครับ ใช้ซอฟต์แวร์ Cimon jog ดูก่อนว่ามัน มันเราต่อ wiring ถูกถูกต้องหรือเปล่านะครับ ให้เรามาที่ตอนแรกชุดเรา new โปรแกรมมานะครับ เลือก พี แอล ซี ที่เราต้องการนะครับเนี่ย พี แอล ซี รุ่นที่เรา นะครับ ไปก่อน เรา เรามาครั้งแรกนะครับ เราเลือก ซี อี โอ ที่เราต้องการ อันนี้ผมเลือกเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็คือ พี แอล ซี เอส นะครับ ตัวนี้ได้สองแกนนะครับ คราวนี้ผมก็ มาพอเลือกแล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็มา new program นะครับ เราก็เลือกเป็น positioning นะครับ positioning for พี แอล ซี เอส ตัวนี้นะครับ แล้วก็โอเคไปมันก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ได้ตัวนี้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ ladder นะครับ ladder ก็คลิก new program แล้วก็เลือก อ่ามันเลือกเป็น ladder อยู่แล้วครับใส่ชื่ออะไรให้มันก็ได้นะครับ แล้วก็โอเคไปมันก็จะได้เป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ คราวนี้อ่าพอเราจะแค่เราจะทำการแค่ jog นะครับ jog ดูก่อนว่าที่เราต่อสายไว้เนี่ยถูกที่เราต่อสายตรงนี้นะครับมันถูกหรือเปล่านะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ของ ของตัวเจ้าของ Product ของ Delta เองในการ jog นะครับ หรือถ้าจะให้ง่ายก็ใช้ซอฟต์แวร์ของ Delta jog ดูก่อนก็ได้ แต่ถ้าเราต่อเข้า พี แอล ซี เนี่ยถ้าเราใช้ ซอฟต์แวร์ของ พี แอล ซี jog ดูก่อนเนี่ยก็จะเป็นการ confirm ว่า เราต่อสายถูกต้องแล้วนะนะครับ output เผาออกไปถูกต้องโดยการใช้ซอฟต์แวร์ของ Cimon jog ดูนะครับเรามาดูกันนะครับ ผมก็ผมเลือกตรงนี้มานะครับตอนนี้ผมใช้ตัวอย่างของเขานะครับ สิ่งที่เราจะเซตก็คือแกน x นะครับ ก็เซตตามนี้ครับ active low นะครับเป็น low หรือ high นะครับตัวนี้ แล้วก็ pulse นะครับ bias bias speed ตัวนี้นะครับเราใส่เข้าไปก่อน default ก็อยู่ตามนี้นะครับ ก็ลองลองใส่ตามนี้ดูก่อน แล้วก็ jog speed นะครับ jog speed ตรงนี้นะครับ เนี่ย jog speed ก็ลองใส่ดูนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ตัว default ของ servo ที่เราตั้งไว้อย่างตัวนี้ผม default ผมพัน แสนเพาต่อหนึ่งรอบนะครับตัวนี้ผมก็ตัวนี้ผมใส่ speed อยู่ที่ประมาณสองหมื่นนะครับ แล้วก็ เราใส่พารามิเตอร์ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ start address เนี่ยเราจะใช้เป็น M หรือ L ก็ได้ทีนี้ผมใช้ L เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้ใน ladder นะครับ ผมไม่ได้ใช้ L ใน ladder แล้วก็มา monitor การ jog ก็คือมาที่มา monitor ครับ monitor แล้วก็ มันยังไม่ connect ก็จะ connect พอ connect ก็จะ pop up หน้านี้ขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วถ้าเราต้องการที่ jog เนี่ยเราจะมาดูปุ่มข้างล่างมันจะมี disable disable กับ enable ตัวนี้มันตอนนี้มัน enable อยู่นะครับตอนนี้มันพร้อมที่จะให้ jog นะครับ ถ้าเราต้องการที่ jog นะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ จะให้ดูพร้อมกันนะครับ นะผมจะลอง jog ดูนะครับ อ่านะครับตอนนี้ ตอนนี้คือถ้าเป็นอย่างนี้ความหมายคือมัน enable อยู่นะครับ เราสามารถ jog ได้ผมจะต้องการที่ jog forward นะครับผมกด หมด servo หมุนนะครับ jog forward นะครับ หมุนเร็วหรือหมุนช้าขึ้นอยู่กับ jog speed ที่เรากำหนดนะครับตัวนี้กด stop นะครับตัวนี้ กด stop หยุด jog reverse หมุนเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับ speed ที่เรากำหนดนะครับ คือที่นี่นะครับเรากลับไปโค้ดไปแล้วก็เนี่ยครับ jog speed ตรงนี้ เนี่ยครับเจ้า speed ตัวนี้นะครับ เร็วช้าขึ้นอยู่กับที่นี่ อันนี้คือเป็นตัวอย่างง่ายๆในการ test ว่า สายที่เราต่อเข้าไปกับ พี แอล ซี ครับ servo ที่เราต่อเข้ากับ พี แอล ซี เนี่ย ต่อสายถูกต้องไหมถ้าเรา jog จากซอฟต์แวร์ของ พี แอล ซี ได้ เรามั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราต่อสายถูกต้องนะครับแล้วก็ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับทีนี้เรามาดูการเขียนโปรแกรมนะครับ การเขียนโปรแกรมผมก็เขียนแบบง่ายๆให้ดูนะครับ อันดับแรกคำสั่ง home นะครับคำสั่ง home นี่ผมจะใช้ตัวนี้นะครับคำสั่ง home แกน x นะครับก็ใช้คำสั่ง พี เอส พี เอส ที อาร์ ที หนึ่ง ที หนึ่ง ก็คือแกนหนึ่งนะครับแกน x นะครับ เอส ศูนย์ ศูนย์ ก็คือใช้ พี แอล ซี รุ่นนี้ก็จะเป็น base ศูนย์สล็อตศูนย์นะครับก็คือก็ต้องเป็นศูนย์นะครับถ้าเป็นใช้ พี แอล ซี รุ่นนี้ตรงนี้ต้องเป็น เอส ศูนย์ ศูนย์ แล้ว เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือสั่งให้มัน home นะครับตัวนี้ก็เป็น m result เฉยนะครับอ่าผมจะลองดูนะครับ ผมจะ on home นะครับผมก็ใช้คำสั่งนี้คำสั่งเดียวนะครับ ผมขอปิดตรงนี้หน้าต่างนี้ก่อน อ่า นี่นะครับ home นะครับ ผมจะ on แบบนี้นะครับ ผมใช้ Shift Enter นะครับ ดูนะครับก็คือมันจะ home นะครับสั่งให้ home นะครับ Shift Enter นี่ครับวิ่งไป home นะครับการวิ่งไป home จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับ home ตรงนี้นะครับ home speed ตรงนี้ อ่า นี่นะครับ P R D P R D method P อ่า P D High Speed นะครับตัวนี้คือ สองหมื่น นะครับ High Speed ตัวนี้คือ สองหมื่น ก็คือมันสั่ง home ไปที่ สองหมื่น อ่า pulse per sec นะครับแล้วก็พอมันเจอ prox home นะครับ low speed ผมจะให้มันลดลดความเร็วลงครับก็คือเจอ prox home นะครับการเจอ prox home ใช้ prox ตัวเดียวนะครับก็คือใช้ใช้อ่า อ่า P ไอการ home แบบวิธีการ home ก็คือเป็น near dog ก็คือเจอ prox แล้วก็ เจอ prox ปุ๊บก็จะ หมุนไปต่อนิดนึงแล้วก็กลับมาแล้วก็เจออ พอมาเจอ prox อีกรอบหนึ่งก็ก็ก็หยุดนะครับก็คือหมายว่าเจอ prox prox on แล้วก็เลยไปนะครับเลยไปเลย prox ไปพอ prox ดับก็หมุนกลับคืนมามาเจอ prox on อีกทีก็หยุดนะครับ อ่าตอนนี้มันยังหา prox ไม่เจอนะครับตอนนี้ผมจะลองจิ้ม input ดูนะครับ ผมจะจิ้ม input เอ็กซ์ ซี นะครับถ้าเราดูตรงนี้นะครับไฟตรงนี้มันจะมีไฟ เอ็กซ์ ซี ตรงนี้จะติดนะครับตรงนี้ไฟ เอ็กซ์ ซี ตรงนี้จะติด เอ็กซ์ ซี ก็คือ home นะครับ home ของ พี แอล ซี มันมัน fix ไว้นะครับ นี่นะครับ เอ็กซ์ ซี นะครับของแกน x นะครับเนี่ย เอ็กซ์ ซี fix ไว้นะครับ เลื่อนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้นะครับ fix ต้องใส่ให้ตรงนะครับ ดูตรงนี้นะครับไฟตรงนี้ผมจะ ผมจะจิ้มนะครับให้มัน on นะครับ อ่าพอมัน on ครับ หยุดเสร็จแล้วก็ อ่าเนี่ยหยุดละก็คือ ก็คือพอพอกมา on อีกทีหนึ่งมันก็จะหยุดนะครับ ก็คือตำแหน่งเนี้ยสมมติตำแหน่งนี้คือ home นะครับตำแหน่งนี้คือ home สั่งให้มัน home ละ อ่าต่อไปนะครับ เราจะมา test กันง่ายๆ ให้มันวิ่งตามตำแหน่งนะครับ อ่าเรา home เสร็จแล้วเนี่ยเราจะให้วิ่งตามตำแหน่งก็ ง่ายๆครับ มันสามารถใส่เป็น position ได้นะครับมาดูที่นี่นะครับ แล้วก็แกน x เนี่ยแกน x ตอนนี้มันใส่ได้ สามสิบ ตำแหน่งนะครับ แกน x ผมต้องการที่จะให้ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ การตำแหน่งที่หนึ่งก็คือเป็น เป็นแบบ control เป็นแบบ incremental นะครับ ก็คือเพิ่มค่านะครับ คือจากตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ reference จาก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  home ไป ไปอีกก็คือสาม สามหมื่น สามหมื่นเพานะครับตัวนี้สามหมื่นเพา speed ที่ speed สอง สองหมื่นนะครับ ที่ speed สองหมื่นนะครับตัวนี้ตัวนี้เราจะใส่ D ก็ได้นะครับ บางคนบอกว่าผมจะต้องการ ตั้ง speed มาจาก touch screen ก็ใส่ D เข้าไปได้ D ศูนย์อย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็ป้อนค่า D ศูนย์เข้ามานะครับ ตัวนี้ผมใส่ fix ไว้ก่อน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใส่จาก D มาได้นะครับต้องการตำแหน่งจาก D ก็ใส่เข้ามาได้นะครับ ใส่เป็น D D สองนี้ก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ผมหาตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ผมต้องการที่จะให้มันวิ่งมาที่นะครับ ก็เซต อ่าเซตว่าเป็นแบบไหนเป็น single step นะครับ ก็คือทำแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ interpolate นะระหว่างแกน x แกน y สัมพันธ์กันไหมนะครับ ก็คือ x กับ y สัมพันธ์กันไหมตอนนี้เราไม่ได้เราใช้แกน x อย่างเดียว แล้วก็ตัวนี้จะเป็น accel decel นะครับ ตัวนี้ number หนึ่งก็คือมันจะมีไปดูใน manual นะครับว่าหนึ่งเนี่ย accel เท่าไหร่ decel เท่าไหร่นะครับกำหนดเป็นยังไง แล้วก็ control เป็นแบบไหนนะครับก็นี่เลือกเอาได้นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นแบบ ไอ เอ็น ซี นะครับ ก็คือ incremental นะครับทีนี้ แล้วก็ dwell time นะ dwell time ก็ใส่ default ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ default เป็นศูนย์นะครับ ก็ก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้เราจะใส่ศูนย์หรือใส่อะไรก็ได้นะครับ ไปดูไปดูที่ขาขาลงของมันนะครับ ตัวนี้ก็ก็ไปดูที่ manual มันได้นะครับ แล้วก็ speed ที่สองหมื่นนะครับ แล้วก็ position ที่ สามหมื่นนะไปตำแหน่งที่สามหมื่นเพานะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูง่ายๆนะครับ อันนี้ผมเสร็จผมผม modify ผมก็ออนไลน์ modify เสร็จแล้วผมก็มาที่สแกนนะครับ มาที่สแกนนะครับ แล้วก็ โปรแกรม ladder ผมนะครับสแกนผมก็จะเอาง่ายๆนะครับ เขียนง่ายๆคือผมเซตตำแหน่งไว้แล้ว อ่า เนี่ยก็คือถ้าผม เอ็ม สิบสาม on ผมก็เซตให้มันวิ่งให้เป็นให้มันให้มันไปที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ก็คือมันก็จะมาสั่งให้ตำแหน่งนี้ทำงาน นะครับ ก็มันก็จะวิ่งมาสามหมื่นเพานะครับ เสร็จแล้วก็ ถ้า เอ็ม สิบสี่ on มันก็จะไปที่ตำแหน่งที่สองนะครับ ก็คือตัวนี้ ตำแหน่งที่สองนะครับ มันก็จะวิ่งไปอีก สามหมื่นเพานะครับ reference จากตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ไม่ได้ reference จากศูนย์นะครับ reference จากตำแหน่งที่หนึ่งเพราะเราใช้เป็น increase นะครับ แล้วก็ ตัวต่อไปก็คือ M สิบ M M สิบห้า on นะครับ ก็ ให้ไปที่ตำแหน่งที่สามนะครับตำแหน่งที่สามทำอะไรนะครับ ตำแหน่งที่สามผมก็วิ่งไปที่ สองหมื่น เพาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าให้ไปกลับไปที่ home นะครับคือศูนย์นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น absolute นะครับ มันก็เลยเลือกที่จะไป reference ที่ ที่ home นะครับ ก็คือศูนย์นะครับ นี่เรามาดูกันนะครับ ผมจะลอง อันนี้ให้ดูนะครับ ลอง test ให้ดูนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ home อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้นะครับ home อยู่ตำแหน่งนี้นะครับดูนะ home อยู่ตรงนี้ นะครับผมจะสั่งให้มันไปสามหมื่นเพาแล้วครับ shift enter นะครับ ผมยกเลิกเลยนะครับ เนี่ยมาสามหมื่นเพานะครับ เสร็จแล้ว ตัวที่สองนะครับ ก็ไปอีกสามหมื่นเพา นะครับ ก็ shift enter นะครับ นะครับอ่านะครับ เสร็จแล้วก็ ตัวที่สามก็คือกลับให้มันกลับมา home นะครับ ผม shift enter นะครับ มาที่ home นี่ครับแต่นี่คือตำแหน่ง home นะครับของมันก็คือ ตำแหน่งศูนย์นะครับของของตัว servo นะครับ ก็ก็อันนี้ก็จะเป็น หลักการง่ายๆของของตัว Cimon นะครับ Cimon พี แอล ซี Control Servo นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้นิดหนึ่งนะครับ มอนิเตอร์ที่เผาของมันนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นศูนย์แล้วนะครับเผาเป็นศูนย์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ servo ของการ control servo ของ พี แอล ซี Cimon นะครับกับ Delta นะครับ อันนี้อันนี้คลิปนี้ทำให้ดูก็คือ มันให้ดูว่ามันทำงานเขียนโปรแกรมง่ายง่ายหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำลงรายละเอียดว่าการเซตยังไง config ยังไงครับ จริงๆไม่ยากครับผม ง่ายมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ